โอเคครับวันนี้ก็มี PSP มาอีกแล้วนะครับ เครื่องหนึ่งก็เป็นรุ่น สามพัน นะครับ แล้วก็ตัวนี้พิเศษหน่อยก็คือมีเป็น เมมสอง สองตัวนะครับ มีเมม สิบหก จิกในเครื่อง แล้วก็มีเมม แปด จิก อีกเมมหนึ่งให้ไปด้วยนะครับ ซึ่งสองเมมนี้ก็มีเกมทั้งคู่นะครับ แล้วก็มีเป็นอะแดปเตอร์แท้นะครับซิลิโคนนะครับ เดี๋ยวเครื่องนี้เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ครับผม อ่าโอเคนะครับก็อ่าอย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับว่าเครื่องนี้เป็นรุ่น สามพัน นะครับ แล้วก็มีเมม สองกิกนะครับ เอ้ยไม่ใช่สองกิก สอง สองตัวนะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะอ่ามีเกมในเมมด้วยนะครับ แล้วก็มีเป็นซิลิโคนอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู อ่าที่ สายชาร์จก่อนแล้วกันว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จของแท้นะครับ แล้วก็ อ่าสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติม คือซื้อไปพร้อมเล่นนะครับ เครื่องนี้โอเคเดี๋ยวเราลองชาร์จนะครับ อืม อ่าเนี่ยครับสถานะการชาร์จก็ ไฟสีส้มติดปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะครับว่า ไฟเข้าไหมนะครับ ก็แบตเตอรี่กระพริบนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ การชาร์จโอเค อันนี้ก็เป็นสายชาร์จนะครับ test ให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูสภาพตัวเครื่องนะครับ แล้วค่อยไปลอง test เมมให้ดู นะครับ สภาพตัวเครื่องก็จะ ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าตัวปุ่ม D-pad ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มี ฝุ่นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็อนาล็อกลื่นไหลนะครับ ไม่มีติดขัดอะไรนะครับ ส่วนหน้าจอก็ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ก็จะมีเป็นฝุ่น บริเวณหน้าจอตรงนี้ แล้วก็มีภายในจอบ้างนะครับ ซึ่งเป็น ของมือสองนะ มันก็ต้องมีเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ตามการใช้งานนะครับ พวกปุ่ม ด้านล่างก็คือใช้งานได้ปกตินะครับ ปุ่มโลโก้ PSP นะครับ มีตัว P ตรงนี้ที่ลอกไปนิดนึงนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ เป็นปุ่ม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม เอ็ก โอ นะครับ ก็ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ power hold ตัวนี้ก็ มีเป็นรอย บิ่นเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้นะ แต่ว่าการใช้งานก็ปกตินะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ มีเป็น พอร์ตต่างๆ แล้วก็มี ปุ่ม Wi-Fi นะครับ ซึ่งไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ อาร์ แอล นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ด้านหลัง ก็จะมีตำหนิในส่วนของเรื่องสีลอกนะครับ ซึ่งสีดำ Piano Black เนี่ยก็จะเจอบ่อยมากนะครับสำหรับ PSP ตัวนี้ก็ลอกเยอะหน่อยนะครับ ก็จะไม่สวยมากนะครับ อ่า ก็คือใช้งานได้แหละ แต่ว่าเอาไปสะสมเอาไปตั้งโชว์อะไรไม่แนะนำนะครับ เครื่องนี้ การใช้งานก็โอเค แต่ว่าฝาหลังมันลอกนะครับ ตัวนี้เห็นสีลอกไหม ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีบริเวณฝา ยู เอ็ม ดี นะครับ อ่า ฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าฝาแบตนี้ อ่า ไม่ ไม่ ไม่ลอกนะครับ ฝาแบตยังโอเคอยู่ นะครับ โอเค ก็เป็นตำหนิสีลอกนั่นแหละ ด้านล่างนะครับ หูฟังใช้ได้นะครับ แล้วก็มีเป็น serial ยังอยู่นะครับ พอร์ตชาร์จ อ่า ดี ซี in ใช้ได้ปกตินะครับ ด้านนี้ก็จะ ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ ฝั่ง Memory นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นปุ่มเปิดปิดก็ มีตำหนิแค่ตรงที่ผมบอกคือมันเป็นรอยบิดตรงนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูที่ ตัวเครื่องนะครับ อย่างที่บอกไปนะว่ามันมีฝุ่นภายในจอนะครับ แล้วก็แต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยมันก็จะ ไม่เห็นนะครับ เวลาเราเล่นเกมหรือว่าเราเข้าเกมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ System Information ก่อนแล้วกันนะครับ System Setting นะครับ แบตเตอรี่นะครับ Information ตัวนี้ผมชาร์จไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า ชั่วโมง อันนี้เป็นการกะ ระยะเวลาคร่าวๆนะครับ ก็อาจจะไม่ได้อยู่นานขนาดนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นแบตเตอรี่มือสองนะครับ มาพร้อมกับเครื่อง ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดแสงหน้าจอสุดไหมนะครับ แล้วก็เล่นเสียงดังหรือเปล่านะครับ System Information นะเป็น หกจุดหกศูนย์ Pro บี หนึ่งศูนย์ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องเกมนะครับ อันนี้ เป็นเมมเทียบนะครับ เมมตัวแรกอยู่ในเครื่องเป็นเมมเทียบขนาด สิบหก จิกนะครับ ก็จะมีเกมอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ มีเป็น มวยปล้ำนะครับ แล้วก็มี Naruto Impact God of War นะครับ Inferno นะครับ แล้วก็มีเป็น SmackDown นะครับ Call of Duty นะครับ อันนี้เป็น The Warrior นะครับ มีเกม Ghost Rider นะครับ Mortal Kombat นะครับ FIFA Street สอง จี ที เอ Liberty City นะครับ อ่า Underground นะครับ Rival นะครับโอเคนี้คือเมมตัวแรกนะครับที่ใส่กับเครื่องโอเคเดี๋ยวเรามา test Analog ก่อนนะครับ ลืม test ให้ดูนะจะได้ดูว่าจอเหลืองไหมด้วยนะครับ อ่านะครับจอ อยู่ใน คุณภาพที่ดีนะครับ ไม่มีเหลืองแบบชัดเจนนะครับ สังเกตบริเวณขอบดูนะครับ ก็มี สีขาวชัดเจนนะครับ สังเกตดูว่าฝุ่นก็จะมี นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่พอเราเล่นเกมจริงแล้วมันเป็น ภาพเป็นสีนะเราก็จะมองไม่เห็น นะครับ โอเค อย่างที่แจ้งไปนะครับ ว่ามันมีเมมสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเมมตัวนี้แล้วลอง แกะใส่เมมอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้ดูว่า มีเกมอะไรบ้างนะครับ ก็ถอดวิธีถอดก็ถอดง่ายๆครับ ดันเข้าไปมันก็จะเด้งออกมาประมาณนี้ ครับ เมมอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเมมขนาด แปดจิกะไบต์นะครับ อ่า ก่อนที่เราจะใส่เมมนะครับ ให้เราสังเกตดีๆนะครับว่า เมมเราอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไหมนะครับ ถ้ามันดันไม่เข้าเนี่ยให้เราสันนิษฐานว่าเราใส่ผิดทางนะครับ ให้หันไอ้คำว่าโซนี่ลงมาด้านล่างนะครับโอเคเราก็ สอดเข้าไปนะครับ <coughs> ดันลงให้มีเสียงคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วปิดฝา นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องอืม ไฟตัวนี้เป็นสถานะการบอกอ่าการอ่านเมมนะครับ จะกระพริบเป็นสีส้มๆอ่าโอเคก็เข้าแล้วนะครับ เป็น Memory Stick แล้วกดตัว X เข้าไป เพื่อเล่นเกมนะ ก็มี God of War นะครับ มี SmackDown นะ Midnight Club นะครับอ่า จี ที เอ Liberty City นะครับ Tekken หก นะครับอ่า Street Fighter Alpha Max นะครับ Dragon Ball Z นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็ซื้อตัวแปลงเมมมานะครับ แล้วก็เอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ลบเกมแล้วก็ลงใหม่ก็ได้นะครับ ใน YouTube มีสอนเยอะเลยนะครับ การลงเกม PSP นะครับโอเคเดี๋ยวมาทดสอบในเกม Dragon Ball Z นะครับ กับเมมตัวนี้นะครับว่าการใช้งานปุ่มต่างๆเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวทดลองปุ่มเมนูด้านล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะขายถูกๆแล้วกันนะครับ ซึ่งมันมีตำหนิสีลอกด้วยนะครับ ก็เลยถ้าขายแพงก็คงจะไม่โอเคนะครับ ในในส่วนของเรื่องราคาโอเคเดี๋ยวเรามา test ปุ่มกันนะครับ ปุ่มกดเด้งทุกปุ่มนะครับอ่าเดี๋ยว test ปุ่ม Home ก่อนนะครับ ปุ่ม Home กดใช้ได้ปกตินะครับ ไม่มีเสียหายอะไร กดปุ๊บติดปั๊บนะครับ ตามที่เห็นอ่าปุ่มลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงนะครับ เสียงออกสองฝั่งนะครับ ใช้งานได้ปกติ ปุ่ม mute เสียงนะครับ นี่ครับ ก็กดใช้งานได้ปกติอ่าปุ่มเพิ่มแสงสว่างหน้าจอนะครับ ปรับได้สีระดับปกติเลยนะครับ โอเค ปุ่มสตาร์ทใช้งานได้ลื่นไหลนะครับ โอเคเล่นเซฟเดิมเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวลอง test ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน เป็น Arcade Mode นะครับ อ่า เนี่ยการใช้งานเกมก็ลื่นไหลดีนะครับ จอถึงจะมีฝุ่นนะครับ แต่พอเราเล่นเกมจริงเนี่ยมันจะอ่าสังเกตไม่เห็นนะครับ อืม อืม นี่ครับ ใช้งานได้ลื่นไหลปกตินะครับ มาหรอก ชาร์จพลัง อ่า ใช้งานได้ปกตินะครับ อืม โอเคนะครับ การใช้งานก็ลื่นไหลปกตินะครับ test ให้ดูประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับโอเคสรุปนะครับอีกรอบหนึ่งครับ ตัวนี้จะได้เป็นเมม สองตัวนะครับ เป็นเมม เทียบในงานแบบสล็อตนะครับ แล้วก็เมม เมมแท้แปดจิกนะครับ รวมกันเป็น ยี่สิบสี่กิกะไบต์นะครับ สิบหกบวกแปดนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกล่องเก็บเมมนะครับให้ไปด้วย แล้วก็มีเป็นซิลิโคนใส่ตัวเครื่องนะครับ กับอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้นะครับ เป็นห้าโวลต์ของแท้ที่มากับเครื่องนะครับ โอเคนะครับ ใครที่สนใจก็ อ่านรายละเอียดใต้คลิปนี้ครับว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็มีตำหนิมีอะไรไหมนะครับ ซึ่งผมก็ test ให้ดูหมดแล้วนะครับในคลิป นะครับ ก็ใครที่สนใจซื้อนะครับก็ติดต่อมาที่ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ inbox เข้ามานะครับ แล้วก็มาบอกว่าสนใจตัวไหนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ก็จะได้มีสินค้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ